ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจจะขายพระหรือเช่าพระสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นเลดลงยา หลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาไตรมาส59รวยรวยรวย ขนาด เส้นรอบวงนะคะพี่19เซนติเมตรใส่ได้นะคะ อันนี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตา หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระพิฆเนศเนื้อผง เก่าๆนะคะพี่เทพเจ้าแห่งความสำเร็จน่าบูชานะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่น่าบูชานะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระพิมพ์ตุ๊กตาเก่าๆไม่ทราบที่น่าบูชานะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระซุ้มกอ เก่าๆนะคะพี่น่าบูชาองค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผงดำ เก่าๆไม่ทราบที่น่าบูชาองค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระหลวงปู่แสน ดวงมหาเศรษฐีวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษ ฝังตะกรุดจีวร และเกศานะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้นะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตา วัดบ้านคลองนะคะพี่จังหวัดชลบุรี ด้านหน้าฝังตะกรุดและจีวรนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงกระเบื้องหลังคาโบสถ์หลวงพ่อโสธรวัดโสธร วรารามวรวิหาร องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อเงิน รุ่นถุงเงินล้านมหาเศรษฐีสวยนะคะ ปี59รวยเงินล้าน องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จเกศชัยโย114 ปี จังหวัดอ่างทองนะคะพี่รู้รักสามัคคีเสาห้า พิธีพุทธาภิเษกณวัดชัยโย วรวิหาร ปี53นะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผง เจ้าคุณนอนะคะพี่มี2องค์ กล่องนี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตารวยเงินล้าน หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ปี66สวยนะคะ ด้านหลังนะคะพี่เป็นนกคู่นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระกิ่งพระพุทธโสธรวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะพี่ปี49องค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ กิ่งดังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อแพรนั่งสิงห์ วัดพิกุลทองนะคะพี่จังหวัดสิงห์บุรีองค์นี้นะคะพี่ขอที่300นะคะ น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญรุ่นพึ่งบุญบารมีพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีปี54สวยน่าบูชานะคะ ตอกโค้ดตอกหมายเลขตอกกรรมการนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นชุดพระผงพุทธโสธรรุ่นประวัติศาสตร์เปิดอาคารสำนักงานตำรวจแห่งชาติปี43นะคะ กล่องนี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ องค์แรกนะคะ องค์ที่2นะคะ องค์ที่3นะคะ350นะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ ด้านในนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญลงยา พระราชภาวนา วชรคุณ เจ้าคุณจื่อนะคะพี่ มงคล80ปี วัดเขาตาเงาะอุดมพรจังหวัดชัยภูมินะคะพี่ปี66ตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะพี่เหรียญสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุก6 โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ